สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เป็นเทคนิคเพิ่มคำศัพท์เทคนิคที่สามนะคะ ก็คือ การท่องคำศัพท์แบบคำพ้องเสียงค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ homophones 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 ก็คือคำศัพท์นะคะที่เป็นคำพ้องเสียงค่ะ แต่ความหมายต่างกัน คือถ้าได้ฟังอย่างเดียวก็จะคือออกเสียงเหมือนกันคล้ายกันนะคะ แต่พอมาดูตัวสะกดแล้วนะคะ ความหมายต่างกันคือคนละคำค่ะ แต่ว่าออกเสียงเหมือนกันนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ homophones ชื่อภาษา Thai คือคำพ้องเสียงนะคะ พ้องแค่เสียงแต่ความหมายต่างกันสะกดต่างกันค่ะ คู่แรกนะคะจะเป็นคู่ๆนะคะ คู่แรกคำว่า ate ate A T E ate แปลว่ากินแล้วค่ะ ate กินแล้ว พ้องเสียงกับคำว่า eight eight ที่แปลว่าเลขแปดค่ะ eight เลขแปด ate กินแล้วนะคะ กินไปแล้ว พ้องกับคำว่า eight ที่แปลว่าเลขแปด ทั้งสองคำออกเสียงว่า eight เหมือนกันค่ะ แต่ดูนะสะกดต่างกันนะ A T E ate กินแล้วนะคะ แล้วก็ E I G H T eight เลขแปดค่ะ คู่ต่อมานะคะ คำพ้องเสียงคู่ต่อมาคำว่า blue blue คำแรกนะคะ B L E W blue แปลว่าเป่าค่ะ blue เป่า เดี๋ยวดูจะเป็นเป่านกหวีดนะ พ้องเสียงกับคำว่า blue B L U E blue สะกดต่างกันนะ แปลว่าสีน้ำเงินค่ะ blue เป่ากับ blue น้ำเงินนะคะ คำต่อมาคำว่า right right คำแรกค่ะ R I G H T right แปลว่าขวามือ หรือแปลว่าถูกต้อง หรือแปลว่าสิทธินะคะ right มีสามความหมายนะ เลือกเอานะ จะไปพ้องเสียงกับคำว่า write ที่แปลว่าเขียนค่ะ write ที่แปลว่าเขียน มี right ขวา ขวามือ ถูกต้องแล้วก็สิทธิ ไปพ้องกับคำว่า write ที่แปลว่าเขียนค่ะ สะกดต่างกันนะ แต่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ ต่อมาคำว่า buy b u y buy แปลว่าซื้อ พ้องกับคำว่า bye b y e bye bye ลาก่อนนะคะ buy ซื้อกับ bye ลาก่อน สะกดต่างกันนะ B U Y buy ซื้อ B Y E bye ลาก่อน bye bye คู่ต่อมาค่ะ hear hear ตัวแรกนะคะ H E A R hear อันนี้แปลว่าได้ยินค่ะ hear อันนี้ได้ยิน ต่อมาพ้องกับคำว่า here นะคะ H E R E here อันนี้แปลว่าที่นี่ค่ะ hear ได้ยินกับ here ที่นี่นะสะกดต่างกันต่างกันนิดหน่อยเองจาก H E A R เป็น H E R E นะคะ สลับ แล้วก็สลับตำแหน่งแล้วก็เพิ่มตัว E เป็นตัว A นะคะ ก็อันนี้ออกเสียงคล้ายๆกันเวลาใช้เวลาฝึกก็อย่างที่ครูบอกนะคะ รอบแรกฟังก่อน รอบสองพูดตาม รอบสามสะกดค่ะ เขียนนะ เขียนตรงในสมุดค่ะคำต่อมาคำว่า know ถ้าฟังเฉยๆ no นะคะ no แรกจะแปลว่าไม่ no no ไม่ no ต่อมา know know จะมีเหมือนวอแหวนนิดนึงนะคะ know เพราะตัว w เท่ากับวอแหวนนะ ถ้าใครเคยเรียนสะกดคำศัพท์กับครูมาแล้วนะคะ จะรู้นะว่าแต่ละตัวอักษรเขามีเทียบสระอักษรเป็น Thai ออกเสียง phonics เป็นยังไงนะคะ know k n o w นะคะ know แปลว่ารู้ รู้จักค่ะ n o no ไม่ k n o w know รู้จักนะคะ ออกเสียงเหมือนกันคล้ายกันนะคะ ความหมายต่างกัน สะกดต่างกันค่ะ คู่ต่อมาคำว่า see S W E see แปลว่าเห็น see เห็นกับ sea S E A sea ทะเลนะคะ see เห็นกับ sea ทะเลค่ะ สะกดต่างกันนิดเดียวเอง S W E กับ S E A ค่ะ ต่อมาอีกคำหนึ่งค่ะ ที่ออกเสียงเหมือนกันเลย สะกดต่างกันค่ะ O N E one นะคะ เลขหนึ่ง one เลขหนึ่งกับ won ที่แปลว่าชนะนะคะ ชนะแล้วนะคะ won ที่แปลว่าชนะแล้วนะคะ won ที่แปลว่าชนะสะกดด้วย W O N ค่ะ W O N ค่ะ won ชนะนะคะ ชนะแล้วกับเลขหนึ่งคือ O N E ค่ะ ลองไปทบทวนดูนะ รอบแรกฟังไปก่อน รอบสองพูดตาม รอบสามจดลงสมุดจ้าคำพ้องเสียงแผ่นที่สองนะคะ Homophones คำพ้องเสียงนะคะ เสียงเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน สะกดก็ต่างกันค่ะ คู่แรกนะ week W E E K week แปลว่าสัปดาห์ค่ะ week สัปดาห์ เป็นคำพ้องเสียงของคำว่า weak ที่แปลว่าอ่อนแอค่ะ W E A K weak อ่อนแอ week สัปดาห์กับ weak อ่อนแอค่ะ ต่อมา W E A R อ่านว่า wear wear แปลว่าสวมใส่ค่ะ wear สวมใส่ ไปพ้องเสียงกับคำว่า where ที่แปลว่าที่ไหนค่ะ สะกดต่างกันคือ where ที่ไหนสะกดเป็น W H E R E where ที่ไหน where ที่ไหน พ้องเสียงกับคำว่า wear สวมใส่ค่ะ คำต่อมาคำว่า sun S U N sun ดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ พ้องเสียงกับคำว่า son S O N son ลูกชายค่ะ son พระอาทิตย์กับ son ลูกชายนะคะ สะกดต่างกันตัวกลาง sun S U N พระอาทิตย์ S O N ลูกชาย D E A R dear แปลว่าที่รักนะคะ dear ที่รัก ใช้เป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนในจดหมายนะ dear แปลว่าที่รักค่ะ ต่อมาพ้องเสียงกับคำว่า deer กวางนะคะ กวาง D E E R deer กวาง พ้องกับคำว่า dear ที่แปลว่าที่รักค่ะ คำต่อมา bear หมี B E A R bear หมีนะคะหมีแบบตุ๊กตาหมีหรือหมีที่เป็นสัตว์นะคะ ไปพ้องกับ B A R E bare แปลว่าเปลือยนะคะ เปลือยเปล่านะ bare หมีกับ bare เปลือยนะคะ เปลือยเท้า เปลือยเปล่าค่ะ คำต่อมา peace peace สันติสุข สงบสุขนะคะ P E A C E peace พ้องเสียงกับคำว่า piece piece ที่แปลว่าเป็นชิ้นๆ เป็นชิ้นนะคะ P I E C E นะคะ P I E C E piece แปลว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ piece พ้องเสียงคำว่า peace ที่แปลว่าสันติสุขสงบสุขค่ะ ต่อมาคำว่า fair fair ก็คือพวกงานแฟร์นะคะ หรือความยุติธรรมอะไรพวกนี้นะคะ fair งานแฟร์พ้องเสียงกับคำว่า fare ที่แปลว่าค่าโดยสาร ค่าโดยสารสะกดเป็น F A R E fare ค่าโดยสารงานแฟร์ก็จะเป็น F A I R fair งานแฟร์นะคะคำพ้องเสียงคำต่อมาคำคำว่า sell sell แรกเป็น S E L L sell อันนี้แปลว่าขาย sell S E L L sell ขาย พ้องเสียงกับคำว่า cell ที่แปลว่าเซลล์ในร่างกายนะคะ สะกดเป็น C E L L cell เซลล์ในร่างกายค่ะ เซลล์ขายกับเซลล์ในร่างกายนะคะ สะกดต่างกันนิดเดียวค่ะ ตัวสะกดตัวแรกจาก S เป็น C ค่ะ Homophones แผ่นที่สามนะคะคำพ้องเสียงนะ ออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันค่ะ คู่แรกคำว่า seen S E E N seen แปลว่าเห็นแล้วนะคะ seen เห็นแล้ว พ้องเสียงกับคำว่า scene ที่แปลว่าฉากค่ะ ฉากละครนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ S C E N E scene ฉาก พ้องเสียงกับคำว่า seen เห็นแล้ว S E E N seen เห็นแล้วกับ scene ฉาก คู่ต่อมาค่ะคำว่า hole ออกเสียง hole เหมือนกันทั้งสองคำนะคะ สะกดต่างกันความหมายต่างกันค่ะ whole แรก W H O L E whole แปลว่าทั้งหมดค่ะ whole แปลว่าทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลย whole กับ hole H O L E hole แปลว่ารูค่ะ hole อันนี้แปลว่ารู กับ whole ที่แปลว่าทั้งหมดนะคะคำต่อมา wait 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 แรกแปลว่ารอค่ะ W A I T wait รอค่ะ กับ weight อันที่สองคือแปลว่าน้ำหนัก W E I G H T weight น้ำหนักค่ะ wait รอกับ weight น้ำหนัก คู่ต่อมา sore S O R E sore แปลว่าปวด sore แปลว่าปวดตามรูปแล้วปวดตามกล้ามเนื้อปวดแข้งปวดขานะคะ ปวดฟันปวดคอค่ะ sore ปวด กับ S O R soar แปลว่าทะยานนะคะ พุ่งไปโด่งนะคะ soar นะคะจรวดพุ่งนะคะ soar นะคะ S O A R soar ทะยานโด่งพุ่งนะคะพ้องเสียงคำว่า sore ที่แปลว่าปวดค่ะ ต่อมาขนมปัง bread ขนมปัง B R E A D bread ขนมปัง ไปพ้องเสียงกับคำว่า breed ที่แปลว่าพันธุ์นะคะ พันธุ์แบบพันธุ์สัตว์นะคะ breed นะคะ เลือดอะไรเป็นพันธุ์อะไรแบบนี้นะคะ bread ขนมปังกับ breed พันธุ์นะคะ
สายพันธุ์สัตว์นะคะ
คำต่อมาค่ะ capital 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 แรกนะคะ แปลว่าเมืองหลวงค่ะ C A P I T A L นะคะ capital เมืองหลวง กับ capital ที่แปลว่าศาลากลางนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยแต่สะกดต่างกันนิดหน่อยค่ะ ตัวท้ายนะคะ C A P I T O L capital นะคะ อันนี้เป็น O L เป็นศาลากลาง เมืองหลวงเป็น A L นะคะ capital เป็น A L เป็นเมืองหลวง O L เป็นศาลากลางนะคะ ต่อมาคำว่า grate grate แรกแปลว่าตะแกรง G R A T E grate ตะแกรงนะคะ ตะแกรงเอาไว้ปิ้งของอะไรพวกนี้ค่ะ great ต่อมาแปลว่ายอดเยี่ยม G R E A T great great นะคะ สลับตำแหน่งตัว A กับตัว E เฉยๆนะคะ จากอื่นมีเหมือนกันหมดเลยนะ great ยอดเยี่ยมกับ grate ตะแกรง คู่สุดท้ายค่ะ gray G R A Y gray อันนี้แปลว่าทึบมัวนะคะ ทึบมัว gray G R A Y gray ทึบมัว แล้วก็ gray สีเทา จะเป็น G R E Y gray สีเทาค่ะ สำหรับผู้เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ครูมีคอร์สออนไลน์นะคะ สอนสะกดอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ หนึ่งร้อย ท่านแรกราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สนใจติดต่อได้ทางเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ ชื่อว่าเพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ ทุกคนอย่าลืม support กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ทั้งในช่อง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ เรียนง่ายภาษาอังกฤษเหมือนกันทุกช่องทางค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye.